รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวทัน Smart Tech ทักษะพลิกชีวิตพร้อมสู่โลกยุคดิจิทัล อยู่กับอิงกี้นิชาชเชเดชอีกเช่นเคยนะคะ นอย เศร้า ซึม เซ็ง กังวล เครียด โลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล อัดแน่นใส่เราหลายเรื่องตลอดเวลาในแต่ละวัน เหมือนโลกหมุนเร็วมากๆ จนหนึ่งวันเนี่ยมันเกิดความรู้สึกขึ้นเยอะมากเกินไป แล้วเราก็รู้สึกว่าจัดการไม่ไหวแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาท เคยระบุเอาไว้ค่ะว่ามีคนไข้ที่ติดการดูคลิปสั้นในโซเชียลมีเดียแล้วเกิดโรคจิตแฝง มีอาการหลอนประสาท แยกโลกแห่งความจริง กับโลกในโซเชียลมีเดียออกจากกันไม่ได้ ทางสสสเองก็เคยออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าช่วงวัยทำงานอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีเนี่ยเป็นวัยที่มีการใช้โซเชียลมีเดียมากที่สุด และมีอัตราการฆ่าตัวตายสูงถึง สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ค่ะ อิงกี้เลยอยากชวนทุกคนมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันหน่อยว่าเราจะจัดการอารมณ์ในโลกที่เปลี่ยนแปลงกันได้อย่างไร อยู่กับอาจารย์อาร์ม ปรัชญาบุญขวัญ อาจารย์ประจำสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์อาร์มคะ เราเนี่ยจะเริ่มช่วยเหลือทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นยังไงเมื่อรู้สึกว่ามีอาการ overwhelm
Overwhelm ใช่ไหมครับ คืออาการที่แบบมีข้อมูลท่วมท้นจนกระทั่งเริ่มแบบรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจจนแบบหงุดหงิดละ
มันท่วมท้น ค่ะ อืม
อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าบุคคลที่เราต้องการจะช่วยเหลือหรือว่าตัวเราเองเนี่ยแหละครับ เราเป็นคนอยู่ในกลุ่มไหนอ่าเพราะว่าคนแต่ละกลุ่มนะครับมันจะ
อืม กลุ่ม กลุ่มสวยได้ไหมคะ
อื มกลุ่มสวยก็ได้อยู่นะอ่าแต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับ
<laughs>
จริง ๆ แล้วเราสามารถแบ่งกลุ่มคนนะครับ ออกตาม generation ออกมาได้เป็น
อ
สี่ กลุ่มหลักๆอ่ากลุ่มแรกนะครับเราเรียกว่า
ืม
Baby Boomer หรือเป็นยุคที่คนที่เกิดในยุคที่มีเด็กเกิดใหม่ขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
เราเรียกมันว่า Baby Boomer กลุ่มที่สองเนี่ยเรียกว่า Generation X กลุ่มที่สามเรียกว่า Generation Y แล้วก็ Generation Z ผมจะบอกว่าคนในแต่ละกลุ่มนะครับ มีลักษณะการคิดและมี pain point ไม่เหมือนกันเลย
อืม
ในกรณี Baby Boom นะครับ ผมจะบอกว่าคนกลุ่มนี้เราเรียกว่าผมเรียกแล้วกันนะครับว่าเป็นกลุ่มเราสู้ อ่าผมใช้คำว่าเราสู้ คือหมายความว่าเขาเป็นคนที่จงรักภักดี
ค่ะ
ทำตามกฎเกณฑ์ แล้วก็มีระเบียบวินัยในชีวิตสูงมาก เขาจะพยายามมองว่าตัวเองเนี่ยจะทำยังไงเพื่อให้ครอบครัวสามารถอยู่รอดได้ทำงานหนักได้ไม่เป็นไร ส่วนคนในกลุ่มต่อมานะครับ ซึ่งเป็นลูกของ Baby Boom เราเรียกว่าเป็นคนกลุ่ม Generation X หรือคนกลุ่มรุ่น
อืม
X เนี่ยแหละ คนกลุ่มรุ่น X นะครับ คือคนในกลุ่มที่มีความเป็นลูกของ Baby Boom ซึ่งทำงานมาหนัก ตัวเขาเองก็เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานมาหนัก เขาเลยพยายามมองหาสมดุล ระหว่าง work และ life
อ
เราเรียกมันว่า work life balance ครับนี่คือคนกลุ่มนี้แหละที่พยายามมองหาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตกับการใช้ชีวิตจริง
ืม ค่ะ
ๆ แล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยครับคือกลุ่ม Gen Y กลุ่ม Gen Y นะครับคือเป็นน่าจะเป็นรุ่นหลานของ Baby Boomer หรือบางทีเป็นรุ่นลูกของ
อือหือ
Generation X ผมจะบอกว่า Gen Y นะครับเติบโตมากับการทำงานกลุ่ม
อ๋อมอบหมายงานกลุ่ม
อ่า ถูกต้องครับ เราเริ่มมีการทำงานกลุ่ม
ค่ะ
ดังนั้นคนในกลุ่ม Gen Y นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่พยายามมองหาความร่วมมือ มองหาทีมเวิร์ก
อืม
และในขณะเดียวกันนะครับ ผมเองซึ่งเป็นคนในกลุ่ม Gen Y นะครับก็จะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเราเติบโตมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มรู้จักเทคโนโลยีตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย เราก็เลยเริ่มปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีได้ ส่วนอีกกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มของ Gen Z นะครับ กลุ่มของ Gen Z เนี่ยคือกลุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพอเขาเติบโตมาตอนเป็นวัยรุ่นนะครับเขาได้เจอกับ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเขาแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยกับเทคโนโลยีต่างๆ เขาเลยเป็นกลุ่มที่เข้าหาโซเชียลเน็ตเวิร์กไปใช้ชีวิตอยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็กลายเป็นว่าอาจจะไม่ต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้
หืม
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงอะคะไม่ต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้คือโลกแห่งความจริงอาจจะไม่ต้องเจอใครก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ เพราะว่าเขามีเพื่อนอยู่บนโลกออนไลน์อยู่แล้ว
อ
สังเกตไหมครับว่าคนทั้ง
ืม
สี่ กลุ่มที่ผมได้พูดมา Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z มีฐานความคิดหรือที่เรียกว่า mindset ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
pain point หรือจุดที่ทำให้เขาระเบิดออกมาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน กลุ่ม Baby Boom นะครับ หรือว่ากลุ่มที่อยู่ในช่วงประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดว่าเจอใครก็ตาม เจอเหตุการณ์ใดก็ตามที่ไม่เป็นไปตามกฎ หรือไม่เป็นไปตามสิ่งที่เขาเคยเห็นมาก่อน เขาจะหงุดหงิด
อื
อ่า
ม
นี่คือ Baby Boom นะครับ
เป็นอะไรที่มันที่เขารู้สึกว่ามันไม่ปกติไม่ normal ใช่ไหม
ใช่ครับ เขาจะหงุดหงิดทันที กลุ่มที่สองนะครับคือกลุ่มของ Gen X กลุ่ม Gen X เนี่ยพยายามมองหาจุดสมดุลของชีวิต ระหว่างการใช้ชีวิตกับการทำงาน ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ไปทำลายสมดุลตรงนี้ แล้วทำให้เขาต้องทำงานหนักเกินไป เขาจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิด
อื ม
ส่วน Gen Y นะครับ Gen Y เติบโตมากับการทำงานแบบทีมเวิร์ก เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาจะต้องมองหาทีมเวิร์ก และถ้าเกิดไม่มีทีมเวิร์ก เขาจะหงุดหงิด
อืม
ส่วน Gen Z นะครับ อยู่ในโลกออนไลน์ อยู่บนโลกโซเชียลเยอะมาก ใช้อุปกรณ์สื่อสารเยอะมาก เวลาเขาทำงาน เขาจะพยายามมองหาโลกออนไลน์ก่อน แต่ว่าจุด pain point ของเขาก็คือเหงา
อ๋อเป็นคนเหงา
ใช่ครับ โลกออนไลน์มีเพื่อนเต็มไปหมด มีจุดเขียวบน Facebook เต็มไปหมด แต่ชีวิตจริงเหงา
ไม่รู้จะโทรหาใคร
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือประเด็นที่มันเกิดขึ้น
น่าสนใจมากๆนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเคล็ดลับกันต่อนะคะ เดี๋ยวมีความรู้ดีๆจากดรสมาร์ทมาให้ชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ดรสมาร์ทมาแล้วครับ รู้ไหมครับว่าจะจัดการอารมณ์ได้ เราต้องรู้จักอารมณ์ต่างๆก่อนครับ วันนี้ผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Wheel of Emotions หรือวงล้ออารมณ์ที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองในเบื้องต้นได้ดีขึ้นครับ ในวงล้อหลายสีที่ทุกคนเห็นอยู่ คืออารมณ์ต่างๆในตัวเรานั่นเองครับ ทุกคนลองค่อยๆตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ แล้วก็เลือกอารมณ์จากวงกลมด้านในได้เลยครับ ถ้าใครพอมีเวลา ก็เลือกอารมณ์ย่อยต่อได้ จะช่วยให้รู้เท่าทันตัวเองมากขึ้นครับผม อย่าลืมนะครับว่าในหนึ่งช่วงเวลาสามารถรู้สึกได้หลายอารมณ์เลยล่ะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่ซ้ำไปอีกนะครับ ถ้าเรามีวันที่เราเศร้าอีก
อืมดรสมาร์ทบอกว่ามีแอปพลิเคชันที่เราสามารถช่วยในการเช็คอารมณ์หรือว่า mindfulness ของเราได้ อาจารย์มีอะไรอยากจะแนะนำไหมคะ
ผมมีแอปอยู่ตัวหนึ่งอยากจะแนะนำครับ แอปตัวนี้นะครับชื่อว่า How We Feel
อืม ชื่อตรงๆอย่างนี้เลย
ตรงตัวมากเลยครับ เรารู้สึกอย่างไร ตัวแอปตรงนี้นะครับ จะเป็นแอปที่คอยเตือนเราครับ ว่าทุกๆ สอง ชั่วโมงมันจะมี message เด้งขึ้นมา แล้วมันจะมีไอคอนให้เราเลือก ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่
อืม
เขาจะคอยวัดสถิติว่าตอนนี้เรามีอารมณ์อะไรในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ แล้วตอนท้ายวันเนี่ยแหละครับ เขาจะมาสรุปว่าตกลงวันนี้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพหรือเปล่า เพราะเราจะสามารถ
ค่ะ
track อารมณ์ของตัวเองได้ตลอดเวลา ฟังดูเหมือนน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่าการตรวจสอบอารมณ์หรือการ track อารมณ์เนี่ยแหละครับ เป็นจุดที่จำเป็นมากๆในการที่จะดูแลสุขภาพจิตตัวเอง
ค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการรักตัวเองก่อนแล้วค่อยไปรักคนอื่น
ค่ะ
การจะรักตัวเองคือหมายความว่าต้องมีสติแล้วมองกลับมาที่ตัวเองว่าตกลงแล้วเรากำลังมีอารมณ์อะไร เพื่อที่ว่าถ้าเราสามารถรักษาตัวเองได้ ต่อไปเราก็สามารถเผื่อแผ่พลังบวกให้กับคนรอบข้างได้ครับ
น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยบางทีที่เราประเมินอารมณ์ตัวเองไม่ออกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นว่ามันมีตัวเลขบอกชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ
แต่พอเป็นแอปพลิเคชันออกมาแบบนี้แล้วก็มีการเช็คมาตลอดสม่ำเสมอเนี่ยก็ทำให้เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่พอมันเป็นตัวเลขแล้วเราเห็นเป็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ ผมจะบอกว่าตัว How We Feel เนี่ยครับ มันแตกต่างจากแอปพลิเคชันที่เป็น Emotion Tracker ตัวอื่นๆ ตรงที่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเลือกเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับแต่ตัวเลขมันจะมีสีด้วย
อืม อืม
นั่นแปลว่าเรารู้สึกยังไงกับสีแต่ละอัน เช่นวันนี้ตอนนี้รู้สึกกำลังหงุดหงิด เราอาจจะกดสีแดง โดยที่เขาไม่ได้ให้เลือกอารมณ์ว่าเป็นหงุดหงิดนะครับ แต่เราแค่กดสีแดงเฉยๆ หรือวันนี้รู้สึกสบายใจจังเลย กดปุ่มสีฟ้าอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เราก็จะเห็นอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละชั่วโมงเลยครับ
น่าสนใจมากๆนะคะก็แอปพลิเคชันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่อยากจะติดตามอารมณ์แล้วก็เหมือนได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่เลยครับ การได้อยู่กับตัวเองเยอะๆ ก็จะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นครับ
น่าสนใจนะคะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้อารมณ์ของเราเองแล้ว แล้วยังไงต่อคะเราควรจะทำอะไรกับมันต่อหรือสำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากไม่อยากใช้แอปพลิเคชันอะ
อา
อยากจะใช้อะไรที่มันง่ายกว่านั้นมีไหม
อ่าจริงๆแล้วนะครับผมจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของสังคมที่ดีเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองก่อน
ค่ะ
เราเรียกมันว่ามนุษยศาสตร์มนุษยศาสตร์นะครับคือการที่เราสามารถรู้เท่าทันอารมณ์และเข้าใจความต้องการของตัวเองได้ถ้าเราเข้าใจสองอย่างนี้ปุ๊บนะครับมันจะนำมาสู่จุดที่สองที่เราเรียกมันว่า empathy หรือความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นการที่เราสามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่นว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาไม่ต้องการอะไรมันจะทำให้เราเนี่ยครับสามารถนำไปทำให้สังคมมันดีขึ้นได้
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถติดตามอารมณ์ได้แล้วนะครับสมมุติว่าเรารู้ว่าตอนนี้กำลังโมโห หรือกำลังกังวลใจเป็นอย่างมากจะทำยังไงดี
อืม
ผมมีเคล็ดลับเล็กๆมาแนะนำครับอันดับแรกเลยนะครับ เปลี่ยนจากการรู้สึกทางใจ ไปรู้สึกทางกายก่อน
อื
เปลี่ยนจากใจมาอยู่ที่กาย
ม ค่ะ
เช่นออกไปเดินเล่นครับ ไปเดินเล่นเลยไปเดินช้าๆดูวิวดูความสวยงามของโลกภายนอก
ค่ะ
หรือถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับมีสติอยู่กับเท้าด้วยหมายความว่าเดินไปแล้วก็ดูว่าเรากำลังก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเคล็ดลับง่ายมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแค่เท้าตัวเองว่าเดินด้วยเท้าไหนอยู่แค่นี้สติจะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้ว
ค่ะจากที่จากที่ปกติเนี่ยเราบางที
อ่า
เราหมกมุ่นอยู่กับความคิดเนาะแล้วเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็ทำเร็วๆ
ใช่ครับ
ทำลวกๆทำโดยระบบที่มันไปอัตโนมัติ
ครับ
เราเอากลับมาความรู้สึกตัวเอากลับมาไว้ที่เท้านะคะ
อยู่กับตัวเรา ถูกต้องครับ
เหยียบไปรู้สึกถึงยอดหญ้า
อาใช่ครับ
ใช่ไหมรู้สึกถึงความเปียกของอะไรที่เราเหยียบอยู่นะคะ
พื้นดิน อา
ก็จะทำให้เรามีเขาเรียกอะไรนะมีสติ
มีสติเราต้องดึงสติกลับมาหาตัวเองครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยครับสามารถควบคุมอารมณ์ได้ง่ายขึ้น ทีนี้สิ่งที่เราทำตรงนี้นะครับคือการ slow down คือหมายความว่า
อืม
ทำให้ทุกอย่างช้าลง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่ายังมีความรู้สึกทางลบอยู่ เช่นยังโกรธอยู่ หรือว่ายังรู้สึกกังวลใจมากๆ
หงุดหงิด
อาเราจะเปลี่ยนมาสู่step
อ่า
ที่สองครับเรียกว่า
ค่ะ
shut down
ชัตดาวน์
shut down เลยครับ
ชัตดาวน์ตัวเอง
ไม่ใช่ครับ shut down โทรศัพท์มือถือครับ
<laughs> ค่ะ
หมายความว่าตอนนี้เราจะปิดสื่อทุกอย่าง เราจะปิดมือถือ ปิดคอมพิวเตอร์ แล้วหลังจากนั้นกลับมาอยู่กับตัวเองจริง ๆ
อื
การที่เรา shut down เนี่ยครับ
ม
มันจะทำให้เราเนี่ยมีสติกับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
แล้วทำให้อาการหมกมุ่นมันน้อยลง
อิงกี้เป็นนะคะบางทีเนี่ยเราบอกว่าโอเคเราจะกลับมาอยู่กับตัวเองแต่พอเรามานั่งมาเดินช้าๆเนี่ยเราพอได้ยินเสียงที่เป็นเสียง notification หรือว่าเสียงแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือเราเนี่ยใจเรามันแบบอยากจะไปเปิดดูเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มันไปแล้ว
มันไม่อยู่กับตัวเองแล้วอืม
ใช่ครับผมถึงบอกไงครับว่าจริง ๆ แล้วนะครับการ slow down และการ shut down มันคือการดึงสติกลับมาอยู่ที่กาย
ค่ะ
ถ้าเราดึงสติกลับมาอยู่ที่กายเนี่ยใจเราจะมีโอกาสได้ตกตะกอนและเราจะมองเห็นปัญหาได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าลองมากเลยนะคะ มีสองเลเวลเนาะมีสองระดับนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครสะดวกระดับไหนก็อยากให้ไปลองทำดูนะคะ
ครับผม
นอกจากวิธีทางกายภาพแล้วเนี่ย
อา
มีเทคโนโลยีอะไรอีกไหมอาจารย์อามที่สามารถแบบช่วยเราให้เรามีสติหรือว่ามี mindfulness ที่ดีขึ้น
อาสมมุติว่าเราจำเป็นต้องใช้สมาธิในการทำงานนะครับ ปกติแล้วนะครับโทรศัพท์ของเราแล้วก็โปรแกรมสื่อสารของเรานะครับ
ค่ะ
มันจะมีโหมดพิเศษช่วยอยู่แล้วครับ เช่นโหมดที่เรียกว่า do not disturb อันนี้คือแปลว่าห้ามรบกวน
ค่ะ
ถ้าในโทรศัพท์ของเราเป็นภาษาไทยนะครับ โหมดนี้ชื่อว่าห้ามรบกวน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยครับจะกลายเป็นว่าโทรศัพท์ของเราจะไม่รับสายใครเลย ยกเว้นสายฉุกเฉินที่เราตั้งไว้ หรือเราสามารถใช้โหมด sleep ก็ได้ โหมด sleep หมายความว่าเราจะนอน
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสายที่สำคัญจริง ๆ สายฉุกเฉินจะสามารถโทรเข้ามาได้ หรือ work mode อันนี้นะครับก็จะกลายเป็นว่าเราจะอนุญาตให้สายเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเท่านั้นเท่านั้นที่สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้
ค่ะ
เมื่อเปิดโหมดเหล่านี้นะครับมันจะเป็นการลดแรง เราเรียกว่าเป็นการลดสิ่งรบกวนจากภายนอกที่ทำให้เราเนี่ยครับไม่สามารถโฟกัสกับงานได้ครับ
จริงๆอิงกี้ก็ชอบนะคะ ปกติเนี่ยเป็นคนที่สมมติว่าจะตั้งเวลาไว้เลยว่ากี่โมงเนี่ยจะเข้าสู่โหมด
อืม
sleep หรือ do not disturb แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราจะต้องตัดตัวเองจากงาน
อา
ไม่งั้นมันก็จะถาโถมเข้ามาตลอด
ครับผม
แล้วบางทีเราก็รับไม่ไหว
อืม จริงครับ
หรือว่าบางทีเวลาทำงานก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโฟกัส
อา
นะคะ ใช่ ดีมากเลยค่ะ
ดีมากครับดีมากผมก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ปกติผมใช้วิธีการปิด
อืม
ไลน์ ปิดมือถือแล้วทำงานครับ
ปิดเลย
ปิดเลยครับ shutdown ทันทีครับอยากทำงานต้องทำแบบนั้นครับ
โอ้โห อันนี้คือแบบไปสุดนะ
ไปสุดครับไปสุดเลย
ของอิงนี่แบบกลางๆนิดนึงนะคะถ้าใครแบบชอบแบบไหนหรือคิดว่าแบบไหนเหมาะกับตัวเองก็ต้องลองไปทำดูนะคะ
อืมครับ ครับผม
จริงๆโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมันมีโหมดหรือว่ามีแบบให้เลือกหลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราสามารถตั้งเองได้ด้วย
อา ปกติแล้วนะครับผมจะชอบตั้ง Sleep Mode เอาไว้ตั้งแต่เวลาประมาณห้าทุ่มตรงจนถึงหกโมงเช้าเพื่อที่ว่าเราจะได้นอนเจ็ดชั่วโมงก่อนไปทำงาน
อืม โอ้โห
ทำแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับจริงๆผมจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของอาการซึมเศร้าเนี่ยเกิดจากการนอนน้อยและคิดมากลองนึกภาพนะครับถ้าเราคิดมากด้วยเราจะนอนน้อยลงเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยครับเราจะนอนน้อยมากเพราะเรากังวลมากแล้วมันจะทำให้เราดิ่ง แล้วเมื่อจุดนั้นมาถึงคือเราเริ่มดิ่งเราจะเริ่มโทษตัวเองว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วมันจะดิ่งซ้อนดิ่งลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยครับเป็นซึมเศร้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มต้นจากการนอนให้มีคุณภาพก่อนครับ
น่าสนใจจริงๆนะคะ ก็ทุกคนสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ แล้วก็อาจจะลองดูก็ได้ถ้าไม่เคยทำนะคะ
ใช่ครับ
ลองเอาวิธีนี้ที่เป็นเคล็ดลับจากอาจารย์อาร์มเนี่ยไปลองทำดูนะคะ
นอกจากนี้นะครับผมยังมีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างครับก็คือปกติแล้วนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่สามารถตัดการสื่อสารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าผมจำเป็นต้องชัตดาวน์เพราะว่าผมต้องการโฟกัส ผมจะใช้วิธีการแบบนี้ครับมันจะมีแอปอยู่ในระบบปฏิบัติการทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า macOS แอปตัวนี้นะครับจะเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่บอกว่าถึงเวลาแล้วกรุณาเช็คอีเมลด้วยอย่างเช่นในกรณีของผมก็คือตั้งบนโปรแกรม Outlook ไว้เลยว่าจะเช็คอีเมลทุกๆหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้วถ้าเกิดไม่มีอีเมลใหม่มามันก็จะไม่แจ้งเตือน
อืม
นั่นจะทำให้ผมสามารถติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแล้วก็ข่าวสารที่มาถึงผมได้ในทุกๆชั่วโมงโดยที่ไม่ไปสร้างความรบกวนให้กับการทำงานของผมครับ
เมื่อเราได้รู้แล้วว่าณตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร ผมแนะนำคำถามเพิ่มเติมง่ายๆสำหรับถามตัวเอง เพื่อจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้นครับ คำถามนั้นก็คือ เรากำลังรู้สึก จากอะไร หรืออะไรทำให้เรารู้สึก ความวิตกกังวล ความเครียดแบบไม่รู้ตัวอาจคลี่คลายไปได้ครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ดีที่เราจะถามตัวเองนะคะในวันที่เราไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรหรือว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรารู้สึกอยู่เนี้ยมันจะมีผลกระทบอะไรต่อไปอีกไหมนะคะแล้วจากประสบการณ์ของอาจารย์อาร์มล่ะคะเราจะรู้ตัวได้ยังไงว่าตอนเนี้ยเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วเราเริ่มจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้แล้ว
ครับผม ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ อาการความเครียดหรืออาการอารมณ์ต่างๆเนี่ยครับ มันจะถูกสะท้อนออกมาในอาการทางร่างกายได้เหมือนกัน
อืม
อย่างที่มีหลายๆท่านเคยประสบมาหรือแม้กระทั่งตัวผมเองที่เคยเป็นนะครับ
ค่ะ
ก็คืออันดับแรกเลยคือจะปวดหัว อ่า มันจะมีอาการปวด้หัวขึ้นมา
โอ มันบางทีมันจะเริ่มตึงๆนะตั้งแต่หลังคอค่ะ
ใช่ครับเริ่มตึงที่ท้ายทอยก่อนอ่า เราไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ไล่ไล่ไล่ขึ้นมานะคะเริ่มตุบๆนิดนึง
อ่า ใช่ครับ อาการปวดหัวเป็นอาการเริ่มต้นนะครับมีอาการปวดตา
ค่ะ โอ
โดยเฉพาะอาการปวดกระบอกตา
้
เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเราหลับตาแล้วทำไมมันยังปวดอยู่นะ
ค่ะ
หรือเวลาลืมตาออกมาเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าปวด ความปวดมันยังเหมือนเดิม อาการปวดลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นความเครียดแล้ว ต้องเช็คแล้วครับ
อืม ค่ะ
อันต่อมาคืออาการปวดต้นคอ
อืม
ตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นอาการที่หลายๆท่านจะเข้าใจผิดว่ามันคือออฟฟิศซินโดรม
คอบ่าไหล่
อ่า คอบ่าไหล่นะครับ แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วอาการปวดคออาจจะเป็นอาการที่สะท้อนมาจากความเครียดก็ได้
กล้ามเนื้อมันก็จะมีความตึงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ ตรงคอบ่าไหล่สังเกตนะครับ คอบ่าไหล่นะครับ จะเป็นสามจุดที่มันสะท้อนอารมณ์ออกมาได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งมันไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมแต่มันคือความเครียด
ค่ะ
อ่า อีกอันนึงที่เราจะเห็นนะครับ คือนอกจากความเครียดแล้ว ความวิตกกังวล ก็เป็น ก็ออกอาการทางกายได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้นะครับที่ผมได้เห็นเพื่อนผมเป็นหลายคน คือมือสั่นโดยไม่ทราบสาเหตุ
หรอ
ใช่ครับ
สั่นเลเวลไหนคะ
มือสั่นแบบที่สั่นเล็กๆอย่างนี้ครับสั่น
นิดนิดอ่า
นิดๆ ตัวเขาเองไม่รู้ตัวว่ามือเขาสั่น แต่คนข้างนอก คนอื่นจะเห็นเลยว่ามือเขาสั่นอยู่
เวลาเขาเผลออย่างเงี้ยเหรอคะ
อาการ ใช่ครับ อาการแบบนี้เราเรียกว่า anxiety
โอ
อาการวิตก้กังวล อีกอันนึงก็คืออาการที่หายใจหอบถี่ ตรงนี้นะครับ ปกติเราจะไม่รู้ตัว
ค่ะ
แต่อาการหอบถี่จะเกิดขึ้นตอนที่เราพูดต่อเนื่อง เช่นต้องยืนนำเสนอที่หน้าห้อง
ค่ะ หายใจไม่ทัน
แล้ว ในจังหวะหนึ่งเริ่มหายใจไม่ทัน ตอนนั้นนั่นแหละครับ คืออาการหอบถี่ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มีอาการหอบถี่ขึ้นมา
ค่ะ
ผมแนะนำว่าต้องเริ่มสังเกตจิตใจตัวเองแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เกิดจากอาการ anxiety หรือว่าความวิตกกังวลทั้งนั้นเลย
เพราะว่าอาการทุกอาการที่แสดงออกมาจริงๆมันมีสาเหตุนะ
ใช่ครับ มันมาจากอารมณ์
บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะปวดหัวก็ไปกินยาแก้ปวดก็พอหรือว่าปวดตาก็แค่ไปกินยาหรือว่าเอาอะไรมาประคบ
อืม อืม
ก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นั่นเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ
อืม
ถ้าต้นเหตุจริงๆ ต้องเริ่มจากการจัดการอารมณ์ให้ได้ และต้องรู้ก่อนว่าเรารู้สึกอารมณ์อะไร
ค่ะ
ดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นช่วงแรกๆ ผมแนะนำให้ลองใช้ Emotion Tracker ใช้แอปตัวนี้นะครับ คอยสังเกตอารมณ์ตัวเองไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราถึงประเมินได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในหนึ่งวันครับ
ค่ะแล้วนอกจากแอป Emotional Tracker แล้วเนี่ยยังมีแอปอื่นอีกไหมคะที่ช่วยให้เราสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเรามีอาการวิตกกังวลหรือว่ามีอาการเครียดอย่างเงี้ยเราเราจะพึ่งพาแอปอันไหนได้บ้าง
อา ปกติแล้วนะครับ การใช้แอปพลิเคชันเพื่อช่วยลดความเครียดเนี่ย ในปัจจุบันเนี้ยเราจะใช้การฟังเพลง
ดูวิดีโอสั้นได้ไหม
อ่า วิดีโอก็ได้ครับ ดูวิดีโอเปิด YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรกินเวลางานมากนัก อันนี้ผมเตือนไว้ก่อน
อืม
วิธีการที่เราใช้กันก็คือเราจะเปิดคลิปที่เป็นเสียงธรรมชาติเช่นเสียงน้ำตก
ค่ะ อ๋อ
เสียงนกร้อง แล้วก็กรอกหูไป
เสียงฝนตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เสียงพวกนี้เนี่ยครับ นอกจากจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้ว ยังทำให้หลับง่ายขึ้นด้วย อา
อืม่
เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำ
ค่ะบางคนก็ใช้เสียง white noise
อ่า เสียง white noise ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะหรือว่าเป็นเสียงเคยได้ยินที่เขาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะคะ
อา ครับ เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยครับ ถ้าเกิดผม ผมแปลเป็นภาษาไทยแล้วกัน ก็คือมันคือเสียงกระซิบ มันคือเสียงกระซิบ
<laughs>
คือเป็นเสียงเบาๆ
ค่ะ
จะบอกว่าในการสื่อสารเนี่ยครับ มันมีเทคนิคในการสื่อสารสองแบบ คือตะโกนให้เสียงมันดัง
อ่า
อันนี้ก็จะทำให้เมสเสจของเราเนี่ยมันชัดขึ้น หรืออันที่สอง ลองกระซิบดู เห็นไหมครับว่าการพูดเบาๆแล้วกระซิบเนี่ย
เบา
เมสเสจของเราก็จะดังขึ้นมาเองเหมือนกัน
ๆอืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ จะทำให้สติของผู้ฟังนะครับกลับมาอยู่กับคอนเทนต์
อื
นั่นคือเคล็ดลับของ เอเอส
ม
เอ็ม อาร์ เลยครับ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเขาจะเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันเลยครับ แต่ละคนมีวิธีการคลายเครียดไม่เหมือนกัน บางท่านมีจริตเหมาะกับเสียงธรรมชาติ บางท่านมีจริตเหมาะกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ บางท่านมีจริตเหมาะกับ White Noise
ค่ะ
ขึ้นกับแต่ละท่านละครับ
บางท่านมีจริตเหมาะกับการช้อปปิ้ง
ถูกต้องครับ ช้อปปิ้งก่อนนอน การช้อปปิ้งก่อนนอนก็ช่วยได้นะครับ แต่อย่าจ่ายเยอะ โอเคไหมครับ อย่าเพิ่งจ่ายเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าจ่ายเยอะปุ๊บเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะออกไปจากบัญชีเร็วเกินไปนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วสุดท้ายจะมาเครียดแทน
ใช่ครับ
ตอนที่บินมาเก็บนะคะ
อ่า อันสุดท้ายนะครับ เทคนิคอันนึงที่ผมใช้บ่อยๆ คือการฟังพอดแคสต์
อืม
เราสามารถฟังพอดแคสต์ในเรื่องบางเรื่องที่มันมีสาระ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราฟังก่อนนอน มันจะทำให้เรานะครับ ค่อยๆเคลิ้มหลับไปทีละนิด เพราะเราคิดตามไปด้วย
ค่ะ
ช่วยได้เยอะนะครับ
บางคนน่ะบอกว่าที่เราบางคนฟังพอดแคสต์แล้วหลับง่ายเนี่ยก็เหมือนกับการที่สมัยเราเรียนเราฟังอาจารย์ปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่ามันเคลิ้มจังเลย เป็นแบบเดียวกันเลย
ใช่ครับ เป็นแบบนั้นเลยครับ
<laughs>
ครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเวลาที่ผมจะนอนเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ฟังพอดแคสต์นะครับ
ค่ะ
ผมจะเปิดเพลงเบาๆเปิดเพลงเบาๆคือใช้ volume ต่ำๆอ่าแล้วก็เพลงตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่ฟังสบายๆจิตใจสบายๆอย่างเช่นเพลงแจ๊สเบาๆนะครับช่วยได้เยอะมาก
ค่ะ เหมือนไปนั่งอยู่ในคาเฟ่นะคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะมีการเปิดเพลงคลอๆให้เรารู้สึกสบายนั่นเองนะคะ
อ่าใช่ครับ ผมจะบอกว่าเพลงที่เหมาะในการทำให้นอนหลับนะครับคือเพลงที่เปิดตามร้านกาแฟ
อืม
เพลงพวกนี้เหมาะมากครับเพราะว่ามันจะฟังเพลินๆรู้ตัวอีกทีคือเช้าแล้วอย่างนี้ครับ
ค่ะ จังหวะไม่กระแทกกระทันเกินไปนะคะ
ใช่ครับต้องสบายๆ
อืม น่าสนใจมากเลยนะคะ
อ่าครับผม ทั้งนี้นะครับการจัดการอารมณ์ตัวเองเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันเพราะว่าในบางครั้งนะครับหากว่าอารมณ์ของเรามันรุนแรงหรือว่ามันฝังลึกในจิตใจแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญตรงนี้นะครับอาจจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้หรือเป็นจิตแพทย์ก็ได้สองอาชีพนี้ไม่เหมือนกันนะครับนักจิตวิทยาจะเป็นคนให้คำปรึกษาจิตแพทย์จะเป็นผู้จ่ายยา การที่จะไปหาทั้งสองท่านนี้ได้นะครับหมายความว่าเราต้องยอมรับตัวเองก่อนว่ากำลังมีปัญหาถ้าเรายอมรับตัวเองว่ามีปัญหานะครับเราจะเริ่มไปหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อแก้ปัญหานั้นตราบใดที่ยังไม่ยอมรับว่ามีปัญหามันจะไม่แก้ปัญหาครับต้องเริ่มจากตรงนั้นก่อนครับ
ใช่แล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยอารมณ์ของเราอยู่ในระดับไหน แล้วก็เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไหม หรือจริงๆแล้วเราต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นค่ะ และในช่วงนี้ ดร.สมาร์ทก็มีทิปส์ดีๆมาแนะนำค่ะ
ใครรู้สึกไม่ดีจนนอนไม่หลับ ชวนมารู้จักคลื่น Delta Waves กันครับ คลื่นนี้มีความถี่น้อยกว่า สี่ เฮิรตซ์ เป็นคลื่นสมองที่ช้าที่สุด เกิดขึ้นขณะนอนหลับครับ ในปัจจุบันมีผู้คนสร้างสรรค์เสียงให้เหมาะสมกับคลื่นนี้เป็นจำนวนมาก เพื่อเอาไว้ฟังก่อนนอนให้หลับง่ายขึ้น สามารถลองหาฟังกันได้นะครับ แต่ถ้าใครฟังแล้วไม่ได้ผลก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เพราะแต่ละคนอาจมีสิ่งที่กระตุ้นได้ไม่เหมือนกันครับ ลองไว้ไม่เสียหาย ผมเป็นกำลังใจให้นอนหลับกันทุกคนนะครับ
วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทิปส์ดีๆจากอาจารย์อาร์มนะคะ ขอบคุณดร.สมาร์ทด้วยนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เทคนิคในการจัดการอารมณ์กันไปไม่มากก็น้อยค่ะ ชีวิตของคนทุกคนมีวันที่ดีแล้วก็มีวันที่แย่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นวันที่ดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นวันแย่ๆของเราค่ะ ไม่ต้องหงุดหงิดนะ แล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเอง มันไม่อยู่ตลอดไปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวสักวันมันก็จะกลับมาเป็นวันที่ดีของเราเองค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองฝึกเทคนิคการจัดการอารมณ์ในโลกที่เปลี่ยนแปลงกันไป วันละนิดวันละหน่อย เชื่อว่าจะต้องดีต่อใจเรามากๆแน่นอนค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี หรือช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้อิงกี้ลาไปก่อนแล้วคราวหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ